สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับเอเรือนทอ นะ วันนี้ก็มีโอกาสมาไลฟ์ให้อีกหนึ่งวันนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีพระเลี่ยมพระสวยมาแบ่งปันเนาะ ใครเข้ามาแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดพูดคุยทักทายกันก่อนได้นะครับ ไม่ทราบว่าสัญญาณเสียงภาพชัดหรือเปล่า ก็ลองเข้ามาดูกันได้นะครับเนาะพระเลี่ยมสวยๆทุกองค์เลย รับประกันแท้หมดทุกองค์เลยนะครับเนาะ นี่หลวงปู่ บุญมา รายการแรกเลยนะหลวงปู่บุญมา พร้อมเลี่ยมแบบนี้เลย เนาะเก็บ เลี่ยมแบบกันน้ำ สภาพสวยงาม เนาะ องค์นี้แบ่งให้ที่200 บาท นะครับ เอาไป200 บาทพระเลี่ยมสวยนะ200 บาท หลวงปู่บุญมา ท่านใดดูแล้วชอบก็ทักไลน์ เข้ามาเลยแคปหน้าจอส่ง ภาพพระเข้ามาทางไลน์ได้เลยที่ 0924360245 นะครับพิมพ์เข้ามาได้เลย <coughs> นี่นะครับรายการต่อไปเป็น ที่ระลึกงานสร้างรูปเหมือน พระครูประหลัดวิชิต วิสุทโธ นี่พร้อมเลี่ยมอย่างนี้เลย นี่นะครับ สภาพดีนะ โอเคเลยนะสำหรับรุ่นนี้ ออกปี59ออกปี59นะครับ รายการนี้เอาไป นี่กรอบสวยมากเลยนะเอาไป200เหมือนกันเอา200 200 นี่นะครับ กรอบสวยๆอย่างนี้เลยนะ รายการที่3เป็นหลวงปู่แสนประสันโน รายการนี้ เฮ้ยหลวงปู่ทวนพี่ไม่ใช่ปู่แสนหลวงปู่ทวน ปุสวโรนะครับหลวงปู่ทวน110 ปี วัดเป่งยางจันทบุรี หลวงปู่ทวนข้างหลังเป็นหนุมาน นี่เลย ออกปี 61รายการนี้แบ่งให้นะครับรับประกันแท้เลยนะ เอา200เหมือนกันดูกรอบนะครับ แค่ค่ากรอบนี่ก็น่าจะเลยแล้วมั้งเนี่ยกรอบลงยาขนาดนี้ สวยๆอย่างนี้เลยนะ แบ่งให้ที่200 บาทเท่านั้นรับประกันแท้นะครับกรอบก็สวยด้วย แบ่งไปเบาๆเนาะ แบ่งไปเบาๆ เอารายการต่อไป เดี๋ยวกรอบแบบ กรอบลงยาสวยๆแบบนี้นะ องค์นี้สวยครับผมนี่เอาแค่200นะ เฮ้ยไหนวะ เนี่ย200 บาท ก็ดูกรอบดีครับ <coughs> รับประกันแท้พี่ประกันแท้ให้เลย เอาแค่200พอ เนี่ย มีเลขรันนัมเบอร์นะ1259เนี่ยครับ รับประกันแท้ให้เลยเนาะเอาแค่200พอเปิดเบาๆพร้อมเลี่ยมให้เลยนะ พาเลี่ยมทั้งนั้นเลย รายการนี้ก็เลี่ยมสวยเนี่ยเห็นไหมแค่ตลับก็หรูแล้วข้างหลังเนี่ยต่อ9รอบนะครับ ต่อ9รอบเลยนะ257คณาจารย์หลายเกจิคณาจารย์นะวันนี้ก็เอามาแบ่งปันพระเลี่ยมสวยๆประกันแท้ให้ทุกรายการเลย เนี่ย อันนี้หลวงพ่ออะไรเนี่ย โอ้โหไม่มีชื่อบอก เดี๋ยวนะ หาชื่อไม่เจอพี่ เอาเท่ากันแหละดูกรอบก็ หรูแล้วเอา200 บาทพระแท้พี่ ใครสายนี้ก็ปิดเอาแค่200พอ200 บาท200 บาท นี่รายการนี้นะครับเนี่ย องค์นี้ยิ่งสวยนะเนี่ยองค์เนี้ย เต็มหน้าเลยนะครับ พระแบบรูปไข่แล้วลงยาแบบมีอันนี้เลยนะเนี่ย ดูดิ วัดป่าสุทธาวาสนะเลข52รายการนี้วัดป่าสุทธาวาส นี่นะครับ สวัสดีพี่เวนิสด้วยนะพี่ นี่ก็เอาแค่200ครับพระแท้นะรับประกันแท้พี่ดูเนื้อพระดิ ดูดิ แค่200บาท พระหลุดมา เช่ามาราคาเบาก็แบ่งให้เบาๆนะเอาแค่200พอ ราคา200ยาวๆเลยนะ เดี๋ยวให้ดูอีก มีหลายรายการอยู่กรอบสวยๆแบบนี้ นี่อ่ะเดี๋ยวผม ไล่ให้ทีละไอ้นี่เลยนะทีละองค์นะ นี่ก็กรอบสวยเนี่ยเห็นไหม กรอบลงยาแล้วก็พระก็ลงยาพระแท้ทั้งหมดเลยนะ เนี่ย ไม่รู้หารุ่นไหนอยู่ลองดูนะครับชอบก็ปิดเอาเลย หลวงปู่สุข หลวงปู่สุขวัด ยโสธโร วัดทรัพย์อุดมธรรม นครราชสีมาปี62นี่ไง โคตรงามเลยพี่แค่200พอ นี่นะ แค่200บาท ชอบก็พิมพ์คำว่าปิดเข้ามาได้เลย พระสวยจริง ส่วนรายการต่อไปนะครับ รายการต่อไป นี่เลยเอาแบบ เลี่ยมสวยๆก่อนนะ นี่ ก็สวยนะพี่ นี่หลวงปู่แสนประสันโน111ปี ปู่แสนประสันโนวัดบ้านหนองจิก เนี่ยเนื้อทองทิพย์ ลงยาสวยมากกรอบก็สวยอันนี้เอาไปที่200บาทเหมือนกันเปิดราคาเดียวกันนะจำง่ายหน่อย ได้ไม่หลงราคาจำง่ายๆเอาแค่200แค่200อ่ะต่อไปนะครับ200ยาวๆเลยนะ เดี๋ยวมีราคาเบากว่าอีก แบ่งให้อันนี้ก็สวยนี่พี่ดูตลับดิ ตลับยังใหม่กิ๊บ พระครูพิทักษ์สาสนกิจนะครับ เนี่ย อันนี้ก็สวยอีกเช่นเคย เนี่ย เหรียญนี้นะ อันนี้รุ่น3แล้ว เนี่ยพี่เอา200เอา200นะ แบบนี้เลย200บาท รายการนี้หลวงพ่อ ละมุน หลวงพ่อละมุน นี่ก็สวยเนี่ย เอาแค่200นะ แค่200 บาท ชอบรายการไหนก็ปิดมาได้เลยอ่ะ อันนี้เลี่ยมแบบธรรมดานะเป็นกรอบสแตนเลสตลับ ธรรมดาแบบนี้ เนี่ยพี่ อันนี้เอา100เดียวพอเอา เบาๆให้เลข178นะเอา100 บาท ลงยาแบบนี้เลยนะเอา100 บาท เนี่ยเอา100เดียว เนี่ย100เดียวเลยนะเนื้ออันปาก้านะครับเอา100เดียว อันปาก้าเอา100 บาท เนื้ออันปาก้านะเอา100เดียว เป็นเขาเรียก ปิ่นทองกุมารเทพสร้างวัด ปิ่นทองกุมารเทพสร้างวัด นี่นะ หลวงปู่บุญสมสมาจาโรเอาแค่100เดียว เอาแค่100เดียวนี่หลวงปู่บุญสมสมาจาโรเอา100 บาทนี่ก็เหมือนกันเนี่ยเอา เนี่ย100มีอยู่ อันนี้แบบเลี่ยมแบบนี้นะนี่เอาเป็นคู่ไปเนี่ย คู่แบบ คู่แบบนี้ก่อนเอา เนี่ยคู่นี้นะคู่นี้เอา160เนี่ยเอาคู่นี้เอา160เอา160ถ้าปิดเดี่ยวก็100นะ นี่ก็เหมือนกัน นี่เลี่ยมกันน้ำนะครับลงยาสวยๆเลย นี่ก็ ถ้าปิดเดี่ยวก็100เหมือนกันปิดคู่ก็160ตามนี้เลย ต่อไปนะครับ ต่อไปหลวงปู่สอ คัมภีระปัญโย วัดบ้านขาม หลวงปู่สอคัมภีระปัญโยเหรียญแจก อันนี้วัดบ้านขามเลี่ยมสีด้วยนะแต่มันสีใสๆ สวยงามตอกแจกด้วย เนี่ยหลวงปู่สอเอาเหรียญละ150มีอยู่2เหรียญนะ ถ้ายกคู่เอาไป250แล้วกันยกคู่เอา250ปิดเดี่ยวก็องค์ละ150นะครับ ไปต่อนะครับรายการต่อไป รายการต่อไปอันนี้ อ๋อนี่มีอีกองค์หนึ่งนะนี่พี่นี่มีอีกองค์หนึ่งเนี่ย ยกหมด3องค์เดี๋ยวลดให้ รายการนี้เป็นงานเพ้น รวยสมปรารถนา หลวงปู่คีบ หลวงปู่คีบ วันนี้ก็โอ้โหข้างหลังเป็นครุฑ วัดป่าสุทธาวาสนะหลวงปู่คีบ จังหวัดนครพนมปี67วัดป่าสุทธาวาสอันนี้ปี67เลข63รับประกันแท้ทุกองค์นะพี่ที่ออกไลน์ตรงนี้ รายการนี้เอาไป150พอหลวงปู่คีบ150มีคนชอบเยอะนะหลวงปู่คีบ ไม่รู้ว่าช่องนี้มีลูกศิษย์ลูกหาหลวงปู่คีบหรือเปล่า ก็ลองดูนะครับชอบปิดเอาได้เลย รายการต่อไปนี่ก็ใช่นะเนี่ย เป็นพญาครุฑนะครับอำนาจวาสนาบารมีนี่นะ นี่เอา150 บาท เอา150ค่าเลี่ยมก็น่าจะ100 กว่าบาทแล้วล่ะ นี่เปิดให้เบามากแล้ว90เลข90เอา150นี่เลี่ยมแบบสวยๆเลย150พญาครุฑ มีคนชอบไหมไม่รู้ว่ามีคนชอบหรือเปล่านะครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับเข้ามาแล้วก็กดพูดคุยทักทายได้ ไม่รู้หายไปไหนกันหมดเลยเนี่ยไม่มีคนเข้ามา เอารายการต่อไปนะครับนี่เป็นหลวงปู่แก้วนะ หลวงปู่แก้วหน้ากากเงิน หลวงปู่แก้วหน้ากากเงิน หลวงปู่แก้วรวยอมตะ อันนี้หน้ากากเงินเลยนะเลี่ยมแบบนี้เลย ขอบแบบนี้อันนี้เอา ขอ160 160หลวงปู่แก้ว หน้ากากเงินนี่เอา150นี่ มีอยู่2องค์160 150ต่อไปเป็น ท้าวเวสสุวรรณ ท้าวเวสสุวรรณเลี่ยมขอบ สีแบบนี้ เนี่ยครับท้าวเวสสุวรรณ ด้านหลังเป็น ปู ท้าวเวสสุวรรณ อันนี้เอา150แล้วกันท้าวเวสสุวรรณเอา150 บาท เอา150 บาท อันนี้รวยสมปรารถนาหลวงปู่คีบ มีเพชรด้วยนะหลวงปู่คีบเนื้อ อันนี้เป็นเนื้อซาติน ด้านหลังเป็นครุฑ นี่เลข25นครพนมปี67พระนครพนมพี่หลวงปู่คีบ อันนี้เอาไปแค่150 บาทนะ นี่ไงหลวงปู่คีบ นี่หลวงปู่คีบ หลวงปู่คีบนี่นะครับ นี่ หล่อพ่อเงินวันนี้ไม่มีครับผมหล่อพ่อเงินไม่มีจ้ะ หล่อพ่อเงินไม่มีเลย มีแต่พระเลี่ยมแบบนี้ครับ เนี่ยเลยอีก4องค์เดี๋ยวขึ้น อันนี้เป็นหลวงพ่อ เหรียญจอมสุรินทร์เหรียญจอมสุรินทร์นะครับ ปี2513เหรียญจอมสุรินทร์รายการนี้เอาไป100เดียวไปเหรียญจอมสุรินทร์ เอา100 บาท ปี13เลยนะ เก่าเอา100 บาทปี13เหรียญจอมสุรินทร์ นะครับ รายการนี้เป็นหลวงพ่อคล้าย หลวงพ่อคล้ายเหรียญเสมา เนื้อทองทิพย์ พร้อมเลี่ยม175นะครับเนาะ จังหวัดนครศรีธรรมราช นี่ อันนี้ก็เอาไป150 บาทนะครับ150ทองทิพย์นะ พร้อมเลี่ยมให้เลยนี่ ต่อไปอันนี้เป็น นาคปกนะครับ เป็นนาคปก เป็นนาคปกสำนักสงฆ์ สุขสมบูรณ์ หลวงปู่สมบูรณ์ ขันติโกอายุ89 ปี หลวงปู่สมบูรณ์พี่นาคปกเอา100เดียว เอาแค่100เดียว รายการต่อไปเป็นปิดตา เป็นพระปิดตาวัดถ้ำสิงโตทองหลวงปู่โต๊ะ พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดถ้ำสิงโตทอง รายการนี้ก็สวยนะพี่นะ นี่ เอา150เอา150พอ เอา150พอ รายการนี้เป็น หลวงปู่ดอน อินทสาโลหลวงปู่ดอนอินทสาโล หลวงปู่อ่วม สิริพัทโท เป็นเหรียญกรรมการพี่ครับเหรียญเหนือดวง เหรียญเหนือดวงเอา150เหรียญเหนือดวงเอา150 บาท ต่อไปนี่งานเลี่ยมเลเซอร์นะงานเลี่ยมสวยๆเป็นงานเลี่ยมเลเซอร์ เนี่ยครับ หลวงพ่อพัดปุญญกาโม เลี่ยมเลเซอร์นะพี่นะเนี่ย เห็นไหมสวยๆเลย อันนี้เอาไป200 บาทนะครับลงยาขาวจีวรส้ม หลวงพ่อพัดปุญญกาโม เหรียญเสมาฮกลกซิ่วนะครับรุ่นเฮง99นี่นะออกปี63หลวงพ่อพัด นะครับ เอาไป200 บาท เลข223 200พอนะครับเนาะ200 บาทชอบรายการไหนก็พิมพ์ปิด ตามด้วยชื่อพามาด้วย ต่อไป หลวงพ่อพัดนะครับ เนี่ย เนื้อเงินหรือเนื้ออะไรเนี่ยเนื้อเงินนั้นเนี่ย เหมือนเนื้อเงินเลยพี่ปี63เศรษฐีหมื่นล้านโอ้โห ดูครับ เลี่ยมแบบ สวยงามไหมพี่เลเซอร์ เอาแค่200เอา นี่ดูเนื้อพาดิ ราคานี้ไม่มีแล้วพี่ปล่อยให้ราคาหลุดโลกนะครับเอาแค่200นะ นี่หลวงพ่อพัด ปิดมาเลยนะครับ ชอบก็ปิดได้เลย นะ แล้วอีกก่อนมีอีกนะครับ นี่รุ่นพุทธซ้อนนี่ กำลังดังหลวงพ่อพัด นะครับเป็นเหรียญพุทธซ้อน ด้านหลังเป็นหลวงพ่อเดิม เหรียญพุทธซ้อนงานประกบนะครับงานหน้ากาก นี่หน้ากากเงิน ข้างหลังเป็นเสือหัวขาดโอ้โหนี่พี่รายการนี้ นะ เสือหัวขาดอันนี้สวยจริงเนี่ย นี่200นะเอา200ดูสีดิ200 บาท หลวงพ่อพัด เสือหัวขาดซะด้วย รายการนี้เหนียวแน่พี่ ไอ้ที่ตึกถล่มไม่ตายพี่นี่เลย หลวงพ่อพัด ใครที่ดูข่าวก็น่าจะรู้อยู่นะครับ เอาแค่200เด้อพิมพ์ปิดเข้ามาเลย อ่ะสำหรับวันนี้ก็น่าจะมีแค่นี้ละมั้งนี่อีกองค์หนึ่ง มีอีกองค์หนึ่งมีอีกองค์หนึ่ง อีกหนึ่งองค์อีกหนึ่งองค์ เนี่ยพี่เป็นพระปิดตาสายลุ้ง นะครับกนกข้าง นี่เลยเหรียญจัมโบ้ เนี่ยครับ หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะปิดตาจัมโบ้พ่อพัดวัดห้วยด้วน สวยจัดเนื้อผงเลี่ยมสวยเอา200เหมือนกันเอา200พี่ พ่อพัดปุญญกาโม ปี64ฮะ200 บาท ชอบพิมพ์ปิดมาเลย เนาะ ไม่ชอบก็ หมดแล้วไม่มีแล้ว สำหรับ คืนนี้น่าจะมีแค่นี้ ใครสนใจรายการไหนลอง ดูย้อนหลังได้นะครับชอบองค์ไหนก็แคปหน้าจอส่งมา แคปหน้าจอส่งมาสอบถาม นะครับ พิมพ์มาปิดได้เลย หลังไมค์มาได้ เอาสำหรับคืนนี้ มีแค่นี้นะครับนอนหลับฝันดีนะครับ สวัสดีครับ